ไปที่อำเภอเกาะสมุยนะครับนะอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยนายกสมาคมเพชรบัญชานะครับเกาะสมุยขอบคุณรัฐบาลนะครับผลักดัน นะครับมวยไทยนะครับสู่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับสาวไป
ซอฟต์พาวเวอร์
นะครับเชื่อว่าจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจและก็ตอบโจทย์นะครับกีฬามวยไทยในเมืองท่องเที่ยวเพราะว่าสมุยนี้ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะครับโดยนายอภิเดชนะครับนาคงแก้วนายกสมาคมมวยเพชรบัญชาเกาะสมุยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากรัฐบาลเตรียมผลักดันมวยไทยนะครับ มวยไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์ว่าตนเองขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับแล้วก็ให้ที่ให้ความสำคัญ ของมวยไทยนะครับที่จะผลักดัน นะครับสู่เวทีโลกเพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับนะ แล้วก็อุตสาหกรรม ท่องเที่ยวของประเทศนะครับเนื่องจากว่ากีฬามวยไทยเนี่ยเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่ติดตัวคนไทยทุกคนมาตั้งแต่นู้นแล้วครับตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับใครเท้าปั๊บปรบมือรับทันทีครับพี่จะไป
ค่ะ
ใครที่ปั๊บหลดต้อยพลอกอะไรแบบนี้นะครับนะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นกีฬามวยไทยนะครับถึง ทางนายกสมาคม มวยนะครับนะก็ขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับเพราะจะมีการผลักดัน สุราษฎร์ธานีของเรานี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามานะครับนะเป็นจำนวนมากในแต่ละครั้งในแต่ละปีนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราประสบปัญหาในเรื่องของการระบาดของโควิด -19 นะครับนักท่องเที่ยวบางส่วนก็ให้ไปนะครับมวยไทยนี่ต่างประเทศนี่เขาก็ไปฝึก นะครับฝึกแข่งฝึกก้าวฝึกเข้าฝึกเหมือนมวยไทยแล้วครับชาวไทย
มวยไทยนี่ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศเป็นอย่างมากนะคะพี่เบาเหนื่อย
ครับ
เราจะเห็นว่าฝรั่งมังคาและญี่ปุ่นนี่ก็ชอบมวยไทยแล้วมาฝึกมวยไทยกันเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงเลยนะคะพี่เบาเหนื่อย
งั้นแน่
ไม่ใช่ดังเฉพาะบ้านเราเท่านั้นนะคะแต่ว่าดังไปทั่วโลก
บ้านเราถ้าแก่ก็ชยานะครับชยา
มวยไทยไชยานะคะนี่นักมวยไทยเราดังๆหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะพี่ดำ .com นี่ชกมวยไทยแล้วโอ้ยถูกใจ แฟนๆชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะเราจะเห็นว่าเวลาขึ้นชกที่หนึ่งโอ้โหในสนามมวยนี่คนแลกันมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่ดำ .com สำหรับพี่ดำ .com หลางคนอาจจะงงสงสัยใครว่าพี่ดำ .com พี่บ่าวหน่อยพี่ดำ .com นี่คือ รู้จักไหม
ใคร
ดำ .com มันรู้จักไหม
ไอ้บัวข้าวไหม
<laughs> บวกข้าวนะคะ